วิธีแก้อาการคันมือนะคะ หรือการเข้าเทรดแบบที่ไม่ได้วางแผนไว้นะคะ คือตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราวางแผนการเทรดเป็นอย่างดีว่าจะเทรดราคานั้นราคานี้ แต่พอระหว่างวันเปิดกราฟมาดูเห็นจุดไหนก็สวยอยากจะกดเทรดทันทีนะคะ อาการแบบนี้นะมีวิธีแก้ง่ายๆนะคะ ก็คืออาจจะตั้ง alert ไว้ตามโซนที่เรา วางแผนนะคะ หรืออาจจะพยายามไม่เปิดดูกราฟบ่อยๆนะคะ แต่พวกนี้เป็นปลายเหตุหญิงอยากจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย จะทำให้เราเลิกคันมือแบบถาวรนะคะ คือเอาจริงๆเวลาเราเทรดเนี่ย เราจะมีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ความคิดของเราในตอนที่เราเปิดดูกราฟนะคะ บางทีอารมณ์ที่เข้ามามันจะเป็นอารมณ์แบบกลัวไม่ได้กำไร กลัวพลาดจุดสวยนะคะ ไม่อยากให้เสียเวลานะคะ อยากจะทำกำไรทันที อยากจะได้เงินนะคะ ทั้งความกลัวทั้งความอยาก ทั้งหมดนี้นะคะ คือเอาจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนมาทำความเข้าใจตลาดนี้ใหม่ ว่าตลาด forex เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วในการลงทุนนะคะ เขาเทรดกันทุกวันกราฟวิ่งทุกวันมีโอกาสให้เราทำกำไรตลอดเวลา เทรดกันวันหนึ่ง แปดหมื่น ล้านล้านบาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องไม่วิ่งมาถึงจุดของเราในวันนี้พรุ่งนี้น้องก็ถึงค่ะ ในวันนี้ตอนเช้าน้องยังวิ่งไม่มาถึงจุดที่เราวางแผนไว้เดี๋ยวตอนบ่ายก็ถึง ตอนบ่ายไม่ถึงก็รอตอนเย็นไม่ถึงก็ไม่ต้องเทรด เราก็จะได้ไม่ต้องเสี่ยงค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้ามาในโซนเราตามแผนนะคะ เมื่อนั้นเนี่ยก็คือเป็นตามกระบวนการที่เราวางแผนไว้เลยนะคะ ว่าเราป้องกันความเสี่ยงเท่าไหร่ เราต้องการกำไรเท่าไหร่ มันมีโอกาสไปถึงได้ตามแผนเลยแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราเข้ากลางทางเนี่ย หรือว่าคันมือเนี่ยนะคะ คือมันเป็นอาการทั้งกลัวทั้งอยากนะคะ แบบนี้เนี่ยให้รู้เลยว่าไม่ถูกทางละ เราต้องมีอารมณ์เหลือเฟือทุกครั้งในการเทรดนะคะ สำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ